จัดอันดับ top หนึ่งร้อย รถกระดาษที่ไกลที่สุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า มีทั้งรถกระดาษสูตร รถกระดาษธรรมดา แล้วก็รถกระดาษแต่งนั่นเองนะครับ ตั้งแต่นะครับรวมตั้งแต่ทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ มาดูกันครับว่ารถกระดาษคันที่น้องเนี่ยชอบชอบนะครับ มาดูกันครับว่ามันจะติดอันดับไหมนะครับ แค่คัดมานะครับ จริงๆมันมีเกินร้อยกว่าคันแน่นอนครับผม วันนี้ก็จะมาจัดนะครับ top หนึ่งร้อยนะครับ มาดูกันครับว่าจะมีคันไหนกันบ้างครับ อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดครับ อันดับที่เก้าสิบเก้าความไกลอยู่ที่สามเมตรสี่สิบสี่ครับ อันดับที่เก้าสิบแปดนะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งครับ อันดับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรห้าสิบหกจุดหกครับ อันดับที่เก้าสิบหกนะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรหกสิบสามจุดสี่ครับ อันดับที่เก้าสิบห้านะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรหกสิบห้าจุดเจ็ดครับ อันดับที่เก้าสิบสี่นะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบหกจุดหนึ่งครับ อันดับที่เก้าสิบสามนะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรแปดสิบจุดแปดครับ อันดับที่เก้าสิบสองนะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรแปดสิบสามจุดหกครับ อันดับที่เก้าสิบเอ็ดครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรแปดสิบแปดครับ อันดับที่เก้าสิบครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรแปดสิบเก้าจุดหนึ่งครับ อันดับที่แปดสิบเก้านะครับ ความไกลอยู่ที่สามเมตรแปดสิบเก้าจุดหกครับ อันดับที่แปดสิบแปดครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรจุดเก้าครับ อันดับที่แปดสิบเจ็ดนะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่จุดเจ็ดครับ อันดับที่แปดสิบหกนะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าครับ อันดับที่แปดสิบห้านะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าจุดเก้าครับ อันดับที่แปดสิบสี่นะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรสิบเอ็ดจุดหกครับ อันดับที่แปดสิบสามนะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรสิบสองครับ อันดับที่แปดสิบสองความไกลอยู่ที่สี่เมตรสิบสองจุดสองครับ อันดับที่แปดสิบเอ็ดนะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรสิบสามจุดเจ็ดครับ อันดับที่แปดสิบนะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรสิบสี่จุดเจ็ดครับ อันดับที่เจ็ดสิบเก้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรสิบหกจุดสามครับ อันดับที่เจ็ดสิบแปดความไกลอยู่ที่สี่เมตรสิบแปดจุดแปดครับ อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบจุดสี่ครับ อันดับที่เจ็ดสิบหกความไกลอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบจุดหกครับ อันดับที่เจ็ดสิบห้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบสามครับ อันดับที่เจ็ดสิบสี่นะครับ ความไกลอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบสี่จุดสามครับ อันดับที่เจ็ดสิบสามความไกลอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบเจ็ดครับ อันดับที่เจ็ดสิบสองความไกลอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบแปดจุดแปดครับ อันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบเก้าจุดสองครับ อันดับที่เจ็ดสิบความไกลอยู่ที่สี่เมตรสามสิบจุดหกครับ อันดับที่หกสิบเก้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรสามสิบสองครับ อันดับที่หกสิบแปดความไกลอยู่ที่สี่เมตรสามสิบสองจุดสามครับ อันดับที่หกสิบเจ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรสามสิบห้าจุดสองครับ อันดับที่หกสิบหกความไกลอยู่ที่สี่เมตรสามสิบเก้าจุดหนึ่งครับ อันดับที่หกสิบห้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรสามสิบเก้าจุดหกครับ อันดับที่หกสิบสี่ความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบจุดหนึ่งครับ อันดับที่หกสิบสามความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบเอ็ดจุดห้าครับ อันดับที่หกสิบสองความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบสามจุดสองครับ อันดับที่หกสิบเอ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบสี่จุดสี่ครับ อันดับที่หกสิบความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบหกจุดสองครับ อันดับที่ห้าสิบเก้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบหกจุดเก้าครับ อันดับที่ห้าสิบแปดความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบแปดครับ อันดับที่ห้าสิบเจ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบแปดจุดสี่ครับ อันดับที่ห้าสิบหกความไกลอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบเก้าครับ อันดับที่ห้าสิบห้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบจุดสามครับ อันดับที่ห้าสิบสี่ความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบจุดห้าครับ อันดับที่ห้าสิบสามความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบสี่จุดสองครับ อันดับที่ห้าสิบสองความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบสี่จุดสามครับ อันดับที่ห้าสิบเอ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบสี่จุดสี่ครับ อันดับที่ห้าสิบความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบสี่จุดห้าครับ อันดับที่สี่สิบเก้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบสี่จุดหกครับ อันดับที่สี่สิบแปดความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบห้าครับ อันดับที่สี่สิบเจ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบห้าจุดหนึ่งครับ อันดับที่สี่สิบหกความไกลอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบเก้าจุดหกครับ อันดับที่สี่สิบห้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรหกสิบสองจุดห้าครับ อันดับที่สี่สิบสี่ความไกลอยู่ที่สี่เมตรหกสิบสองจุดหกครับ อันดับที่สี่สิบสามความไกลอยู่ที่สี่เมตรเจ็ดสิบครับ อันดับที่สี่สิบสองความไกลอยู่ที่สี่เมตรเจ็ดสิบสี่จุดสามครับ อันดับที่สี่สิบเอ็ดความไกลอยู่ที่สี่เมตรเจ็ดสิบห้าจุดสี่ครับ อันดับที่สี่สิบความไกลอยู่ที่สี่เมตรเจ็ดสิบห้าจุดหกครับ อันดับที่สามสิบเก้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรเจ็ดสิบห้าจุดเก้าครับ อันดับที่สามสิบแปดความไกลอยู่ที่สี่เมตรเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามครับ อันดับที่สามสิบเจ็ดนะครับความไกลอยู่ที่สี่เมตรแปดสิบจุดห้าครับ อันดับที่สามสิบหกความไกลอยู่ที่สี่เมตรแปดสิบเอ็ดจุดสามครับ อันดับที่สามสิบห้าความไกลอยู่ที่สี่เมตรแปดสิบเอ็ดจุดหกครับ อันดับที่สามสิบสี่ความไกลอยู่ที่สี่เมตรแปดสิบสี่จุดห้าครับ อันดับที่ สามสิบสาม ความไกลอยู่ที่ สี่ เมตร แปดสิบแปด ครับ อันดับที่ สามสิบสอง ความไกลอยู่ที่ สี่ เมตร เก้าสิบหกจุดแปด ครับ อันดับที่ สามสิบเอ็ด ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร สามจุดห้า ครับ อันดับที่ สามสิบ ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร เจ็ดจุดห้า ครับ อันดับที่ ยี่สิบเก้า ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร สิบสี่ ครับ อันดับที่ ยี่สิบแปด ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร สิบห้า ครับ อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ยี่สิบสอง ครับ อันดับ ยี่สิบหก ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ครับ อันดับที่ ยี่สิบห้า ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ยี่สิบห้าจุดสอง ครับ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ครับ อันดับที่ ยี่สิบสาม ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ยี่สิบเก้าจุดห้า ครับ อันดับที่ ยี่สิบสอง ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร สามสิบสี่ ครับ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ครับ อันดับที่ ยี่สิบ ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร สี่สิบหกจุดห้า ครับ อันดับที่ สิบเก้า ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ห้าสิบสี่ ครับ อันดับ สิบแปด ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ อันดับที่ สิบเจ็ด ครับ ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร หกสิบหกจุดแปด ครับ อันดับที่ สิบหก ครับ ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร เจ็ดสิบเอ็ด ครับ อันดับที่ สิบห้า ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร เจ็ดสิบแปดจุดสอง ครับ อันดับที่ สิบสี่ ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร แปดสิบสี่ ครับ อันดับที่ สิบสาม ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร แปดสิบห้าจุดเก้า ครับ อันดับที่ สิบสอง ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร แปดสิบเจ็ดจุดสี่ ครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร แปดสิบแปดจุดห้า ครับ อันดับที่ สิบ ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร เก้าสิบห้าจุดสาม ครับ อันดับที่ เก้า ความไกลอยู่ที่ ห้า เมตร เก้าสิบห้าจุดห้า ครับ อันดับ แปด ความไกลอยู่ที่ หก เมตร สี่จุดสาม ครับ อันดับที่ เจ็ด ความไกลอยู่ที่ หก เมตร แปดจุดสี่ ครับ อันดับที่ หก ความไกลอยู่ที่ หก เมตร สามสิบห้าจุดหก ครับ อันดับที่ ห้า ความไกลอยู่ที่ หก เมตร ห้าสิบแปด ครับ อันดับที่ สี่ ความไกลอยู่ที่ เจ็ด เมตร เจ็ด ครับ อันดับที่ สาม ความไกลอยู่ที่ เจ็ด เมตร สิบหก ครับ อันดับที่ สอง ความไกลอยู่ที่ เจ็ด เมตร ยี่สิบสองจุดสอง ครับ อันดับที่ หนึ่ง ความไกลอยู่ที่ เจ็ด เมตร ห้าสิบแปดจุดห้า ครับ